บรรยากาศตอนเช้าสวยมากเลยข้างบน เห็นหมอกปะ อ้าวเข้าฟรีแค่แดน น้ำตก จ๊อกกระดิ่ง น้ำแรงมากทุกคนก๊อกกระดานนะครับชื่อเดิมน้ำที่ไหลผ่านซอกหินผานะครับเขาช้างเผือก นู่นนะครับเขาช้างเผือกเพื่อนๆเห็นปะ เดี๋ยว นู่น นู่นครับตรงนู้นเขาเรียกเขาช้างเผือกมันเป็นรูปช้างเห็นปะวชิราลงกรณ์คนดูความซนของมัน มันลอย
สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปกะอ๊อบนะครับในคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กันที่หมู่บ้านอิต่องนะครับเรายังไม่ไปไหนนะครับก็คลิปที่แล้วนะครับเราทิ้งท้ายด้วยนี่นะครับ ป้ายหมู่บ้านอิต่องนะครับก็ในคลิปที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดูนะครับ EP ที่ 3.1 นะครับไปดูกันได้นะครับ เป็นการเดินทางนะครับล้วนๆเลย <laughs> เป็นการเดินทางจริงๆนะครับจริงจังเลยนะฝนก็ตก โอ้โหแต่วิวข้างทางสวยมากนะครับไปย้อนดูกันได้นะครับ EP ที่ 3.1 นะครับก็ในคลิปนี้นะครับหรือใน EP นี้เรายังอยู่กันในหมู่บ้านอิต่องนะครับแล้วเราก็ กำลังจะขึ้นนอนนะครับในคลิปนี้นะครับก็คือเรายังไม่ไปไหนเราไม่มีแผนไปไหนเลยนะครับ การเดินทางค่อนข้างจะล้านะครับเราก็ขอตัวนอนก่อนนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับตอนเช้า ตอนนี้6 โมง ฝนตกทั้งคืนเลย วันที่2ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ ล้างหน้าแปรงฟันเลย ก็นอน ฝนตกกลางคืนตกแรงด้วย แรงมากนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็คงจะ ดูก่อนนะว่าวันนี้จะเป็นไงเพราะผมพรุ่งนี้ผมมีธุระด้วยนะครับก็ อาจจะไป นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยว ทำแปรงฟันก่อนแล้วก็จะได้ออกกันนะครับ สวัสดีเช้าวันที่28นะครับ28กรกฎาคม ตอนนี้กี่โมงแล้ว 6:30นะครับ เดินลงมากินกาแฟดูสภาพแต่ฝนยังตกไม่หยุดเลยดู <coughs> ฝนตกไม่หยุดเลย นะครับก็วันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไปน้ำตกหรือเปล่านะเหมือนที่ตอนเช้าพูดไปนะเพราะว่า ผมมีธุระไปอีกอะรีบอะพาเพื่อนมารีบๆผมไม่ค่อยชอบเลยตัวเองนะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนลงมา ดูบรรยากาศตอนเช้าด้วยนะเผื่อร้านกาแฟเปิดผมอยากกินกาแฟตอนเช้านะ ก็เดี๋ยว ดูว่าเขาจะเปิดหรือเปล่าไม่เปิดก็เดินกลับ เนี่ยวันนั้นผมนอนอยู่ข้างบนนู้น นู่นครับตรงนู้น เห็นปะ ตรงนู้น นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่ามีร้านไหนเปิดป่ะ เช้าดูไม่มีใครเปิดเลย นอนบนอาคารเด็กนะครับไม่รู้จะเห็นป่ะหลังเนี่ยหลัง เนี่ยในอิต่องเนี่ยเลยขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง บรรยากาศตอนเช้าสวยมากเลยข้างบน เห็นหมอกปะ เดินลงมาดูก่อนนะว่า มีร้านไหนเปิดบ้าง แต่ดูจากทรงแล้วเหมือนจะเขาจะไม่เปิดเลยวะโอเคเดี๋ยวผมขอเดินหาก่อนนะครับ มีสรุป ได้กาแฟนี้มากินแทนเลย <laughs> ไม่มีใครขายแล้วแล้วก็ได้ปลาโกมา2ตัวทั้งหมดตรงนี้35 บาท อยู่ตรงตลาดครับ บรรยากาศเขาได้ฟีลเลยแต่ไม่มีไฟมัน ไม่ค่อยมีใช้นะทุกคนเหมือนเขายังไม่ปั่นไฟเมื่อคืนก็ดับๆติดๆ บรรยากาศดีมากนะฝนตกทั้งคืนนะ ขอตัวกินกาแฟก่อนนะครับ แนะนำ นะครับแนะนำอีกหนึ่งร้านผมยังไม่ได้ออกนะครับก็กะว่าจะออกสักประมาณเกือบ9 โมงนะครับ ก็ นี่ครับแนะนำ ร้าน ประชูนะครับแกใจดีนะครับ มาลองกินกันได้ผมสั่ง แกง แบบ เขาเรียกอะไรนะป้าเขาเรียกอะไรนะครับ
ข้าวซอยข้าวซอย
แกงข้าวซอย
ข้าวซอยของ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูจ้า
มันมีชื่อเรียกไหมครับข้าวซอยของแบบ
ของหนูขอ อันนี้แหละแช่นั่นแหละข้าวซอย
ชื่อมันเลยเป็นข้าวซอย
ข้าวซอยอ๋อ
ขอมันฝรั่งเยอะๆนะ
อันนี้น่าจะอร่อย
ไอเอา
ทางเหนือทางอะไรก็มี
หมูไม่ต้องเยอะ
อันนี้ทางสูตรของเราก็เป็นสูตรของพื้นที่ตรงนี้
เป็นสูตรของทาง
ครับกาญจนบุรี
การชนะไม่ใช่ทางการแบบเป็นการ
ทางการ
ทางการ
คนละการ
ทางการนะจ๊ะ
นะจ๊ะ แนะนำนะครับอีกหนึ่งร้านนะครับที่น่ากินอยู่ตรงแยกนี้นะครับ
อะไรดีครับ แกง
แยกที่จะไปสะพานที่เขาถ่ายรูปกันนะแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นป้ายทางไปทางนู้น เดี๋ยวพาไปดูนะว่าหน้าตาเป็นไง นี่หน้าตาเป็นแบบนี้
น้องเอาอะไรจ๊ะ
เอาไอ้ปลาดุกกับหน่อไม้ครับ
เอากุนเชียงด้วย ปลาดุกกับหน่อไม้
ข้าวซอยที่
ข้างๆกันนะครับ
ปลาดุกกับแกงหน่อไม้
ข้าวซอยที่เชียงใหม่มันจะเป็นแบบ
แล้วก็เอา
กรอบๆหน่อย
เชียง
กุนเชียงแยก
ยังไม่รู้รสชาตินะเดี๋ยว
กุนเชียงใส่ถ้วย
ขอกินก่อนนะครับ
ได้
เฮ้ย
เขาไม่มีนามสกุล
สรุปนะทุกคนคืออร่อยนะครับสำหรับแกงเขาเรียกนะ แกงอะไรวะ
มันเหมือนอะไรนะ ข้าวซอย
มันเหมือนเขาบอกว่าข้าวซอยครับข้าวซอยทางการจนบุรีนะไม่ใช่ทางการที่เป็นทางการแบบ อร่อยมากแค่40 บาทเองนะ กับข้าว2อย่างก็40 บาทป่ะ
ใช่40
เออกับข้าว2อย่างก็40 บาท ถือว่าราคา ไม่ได้ชาร์จนักท่องเที่ยวมากนะถือว่าราคาโอเคกลางๆกำลังกินอะเอาง่ายๆ40 บาทนี่ผมว่าถือไม่แพงมากนะสำหรับการที่เดินทางจากการขึ้นมาบนนี้อะ ก็หลายร้อยโลอยู่นะเอ้ยหลายสิบโลอยู่นะกิโลนะ
กิโลไม่แน่ใจ
เออ
ชั่วโมงนึงอ่ะ
ใช่แพะก็ถือว่าถูกมากนะครับก็ มากินได้นะครับสำหรับร้านป้าชูใช่ไหม ร้านป้าชู นะครับกับข้าวอร่อยนะครับแล้วก็ไปกันเองด้วย นะครับได้รู้เรื่องราว ว่า หมู่บ้านนี้เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปที่พักแล้วก็เดี๋ยวเดินทาง ลงนะครับอาจจะไปน้ำตกก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามีเวลาก็คงจะแวะเข้าเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเป็นยังไงป่ะ ไปครับ ออกเดินทาง
เรามาดูแผนที่กันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะ ไปแวะไหนกันบ้างนะครับก็ อันดับแรกเลยนะครับเราจะไปแวะน้ำตก จ๊อกกระดิ่งนะครับแล้วเราก็ จะเดินทางนะครับจากน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับไป เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับต่อด้วยนะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับเราก็จะยิงยาวนะครับกลับบ้านเลยนะครับแล้วเราก็จะแยกกับเพื่อนหลิวนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับส่วนเรานะครับยิงตรงกลับบ้านนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับ
ซ้ายมือก็ หมู่บ้านนะครับ ตรงนู้นมองไกลๆนะครับนู่นๆนู้นนะ ก็เป็น ป้ายชื่อนะครับ ป้ายที่เอามาเขียนไม่ใช่ป้ายชื่อป้ายที่เอามาเขียนถ่ายรูปกันนะทุกคนเพียบเลย โอเคเดี๋ยว ก็ต่อไปก็น่าจะไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่งนะครับ ก็ตีไปสักชั่วโมง นะครับจ๊อกกระดิ่ง เปิดเวลา 8:30 นนะครับถึง 4:30 น ถ่ายยังโอ้เรียบร้อย100 เมตรไหลทางชำรุดนะครับ เมื่อกี้ ถ่ายไม่ทันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อกี้ขวามือนะครับตรงนี้ก็เอาเรื่องกันนะทาง แตกด้วยนะครับแล้วก็เป็นทางชันด้วยระวังลื่นนะตรงนี้ โอ้โห ระวังลื่นอย่างเดียว ไม่ได้ระวังเลยระวังลื่น อันตรายลื่นไปแล้วเรียบร้อยนะสไลด์ยาวเลย โอ้ <coughs> ทางนี้น่าจะก่อนถึงหรือเปล่า ใช่ไหมโอ้ใช่จริงด้วยก่อนถึงนะก่อนถึงน้ำตกถึงแล้วนะตรงนี้ เดี๋ยวหาที่จอดรถสักครู่นะครับน้ำตก จ๊อกกระดิ่ง นะครับแล้วเดี๋ยว จุดจำหน่ายนะ บัตร เข้านะครับ คนละเท่าไหร่ก็ไม่รู้
วันนี้เข้าฟรีครับแจ้งยอดได้เลยครับว่ามากี่คนมาด้วยกัน
20 อ้าวเข้าฟรี
นั่นดิ
แกไม่ได้เอามาโหเสียดาย โอ้ลืมเอาไอ้นี่มา
ใส่กระดาษแล้วไปแปะเอา
น่าสนว่ะ แต่มันไม่ดีอ่ะ <laughs> มันเหมือนใครฝากปั๊มมาแล้วก็มาปั๊มลืมเอามาโอ้โหเสียดายว่ะเดี๋ยวแจ้งชื่อนะวันนี้เข้าฟรีอ๋อวันนี้เป็นวันนี้
เฮ็ดได้ไหมนะ
วันพ่อ เข้าฟรีโอเคเดี๋ยว ลงชื่อสักครู่นะครับ 3ท่านครับมารถเครื่องครับรถมอไซค์ครับ
3
ปกตินี่เก็บค่ายังไงครับค่าเข้า
เข้าได้เลย คนละ 40ครับแล้วก็มีค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์20อันนี้รถกี่คันครับ
อ๋อ 2 คันครับ
มอไซค์2 คันครับ
ครับเข้าได้เลยครับ
โอเค ก็ค่าจอดรถนะครับก็มอไซค์20แล้วรถยนต์นะครับ
รถยนต์30ครับ
อ๋อรถยนต์30 บาทนะครับก็ คนละ20ถูกปะ หรือว่าคนละ40 บาท
คนละ40 บาทค่ามอเตอร์ไซค์20
คนละ 40 บาท
บาท
มาตรฐานอุทยานเนาะ ปกติแล้วมาตรฐานอุทยานนะก็คนละ40 บาทนะครับ
บรรยากาศดีมากนะครับลืมเอาสมุดอุทยานมาไอออฟ มึงลืมอีกแล้วออฟมึงลืมอีกแล้ว คราวก่อนมึงไปอะไรนะคราวก่อนนี่เตือนสติตัวเองนะ คราวก่อน ไปเขาใหญ่ อยากได้นักอยากได้หนาทีนะไม่เอามา <laughs> ก็น่าจะได้ยินน้ำตกประมาณกี่เมตรก็ไม่รู้ครับก็เดี๋ยว ดูเรื่อยๆเดี๋ยวไปวาร์ปไปนู่นเลยดีกว่านะครับทางเดินก็คงจะเป็นทางเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นทางเดินดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววาร์ปไป หน้าน้ำตกเลยเสียงดังมากถึงตรงนี้เลยนะครับ มาสักทีโอเคครับ ห้ามโยกพิงราวสะพาน น้ำตกน่าจะอยู่ข้างหน้าคนเพียบเลยทุกคนดูดิเห็นไหมในกล้องน่าจะเห็นนะ น้ำค่อนข้างจะแรงนะทุกคนเพราะว่ามันเป็น หน้าฝนนะครับ น้ำก็แรงเป็นเรื่องปกตินะเพราะน้ำ อาจจะมีน้ำปาก ไหลหลากด้วยครับ น้ำสีไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะดู ก็ตกมาจากตรงนู้นนะน้ำตกก็อยู่ทางขวา เดี๋ยวเราก็ กำลังจะถึงแล้ว ไม่รู้ว่าเดินมาประมาณ 400-500 เมตรได้นะครับน่าจะถึงอยู่นะครับ ใกล้ถึงแล้ว แค่แดน น้ำตก จ๊อกกระดิ่ง ว้าว จ๊อกกระดิ่ง waterfall โคตรอลังการทุกคน น้ำแรงมากทุกคน น้ำโคตรแรงอ่ะดูดิ โห น้ำแรงเวอร์ใครที่ได้เล่นก็โอ้โห เดี๋ยวผมถ่ายซูมแบบซูมให้ดูนะตรงนู้นอ่ะ หูน้ำแบบน่ากลัวมาก แรงจัด นะทุกคน ชื่อเดิมพม่าคือ ก๊อกกระดาน อ๋อ แสดงว่าเปลี่ยนจากจ๊อกกระดิ่งไม่เปลี่ยนจากก๊อกกระดานเป็นจ๊อกกระดิ่งนะทุกคน อ๋อไม่รู้นะเนี่ยชื่อเดิมเหรอ
นี่ไง เห็นปะ ก๊อกกระดานนะครับชื่อเดิมน้ำที่ไหลผ่านซอกหินผานะครับ อ๋อชื่อเดิมของเขา ก็จะมีข้อห้ามนะครับแล้วก็จะมี เบอร์โทรแจ้งเหตุนะเผื่อใครเป็นอะไรนะครับโอ้ ดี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 แบบนี้ดีครับ น้ำแรงมาก ดูดิ ลงไปคือด้องแน่เนี่ย สวยเกินแต่น้ำแรงเกินน้ำตกอะไรนะก๊อกกระดาน
นกกระดาษ
ใช่ปะ ก๊อกกระดาน
ดาด ดอเด็กไม้เอกสระอานอนหนู
ก๊อกกระดาษ
ดาด
กระดาน
ใช่
ก๊อกกระดานนะครับเปลี่ยนจากก๊อกกระดานเป็นจ๊อกกระดิ่งนะครับ ชื่อเดิม ของน้ำตกนะครับ น้ำโหด ผู้น้ำน่ากลัวมากอะเพื่อน <laughs> เสียงก็น่ากลัว ก็ นะครับจากตรงเนี้ยนะที่เราอยู่ตรงเนี้ยนะที่จอดรถนะครับไปจนถึงป้อม เจ้าหน้าที่นะครับ จนถึงจ๊อกกระดิ่งก็300 เมตรนะทุกคน300 เมตรเองใกล้ๆนะครับแต่ทางที่เข้ามาค่อนข้างจะอันตรายนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ ถามว่าอันตรายมันก็ไม่ได้อันตรายนะครับ ก็ใช้เบรกอย่างระมัดระวังนะเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะมีน้ำแล้วก็ตะไคร่นะครับติด ระวังพอเบรกลื่นมันก็จะถลายลงมาเลยเพราะมันเป็นปูนหมดแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ช่วงเล็กๆนะครับช่วงประมาณไม่ถึง2 เมตร3 เมตรดีนะครับเป็นทางดิน นะที่รถกำลังลงมาตรงนั้น เป็นทางดินนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยว ออกเดินทางนะครับน่าจะ นะครับไปเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ต่อแล้วก็ยิงยาวกลับ ชลบุรีเลยนะครับ โอเค เนี่ยที่ผมบอก นะครับมันจะเป็นทางช่วงสัก 4-5 เมตรอะ นี่แหละแค่นี้มันจะมีแค่นี้ครับ ที่ขึ้นยากหน่อยไอ้ที่ รถเก๋งก็จะลำบากหน่อยครับ ไป เตรียมตัวเดินทาง กลับนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า จะได้แวะหรือเปล่า เขาช้างเผือก นู่นครับเขาช้างเผือกเพื่อนๆเห็นปะ เดี๋ยว นู่น นู่นครับตรงนู้นเขาเรียกเขาช้างเผือกมันเป็นรูปช้างเห็นปะ มันสวยอ่ะ หรือว่าตรงนู้นก็ไม่รู้อ่ะโอ้ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ สวยมากดูดิ โอ้โห แบบโอ้โหสวยจริง ว้าว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ เข้าเขื่อนนะครับ ไปดูเขื่อน วชิราลงกรณ์ สักหน่อย นะครับ แต่วิวโคตรดีเลยว่ะตรงเนี้ย ว้าว ดูอยู่ตรงนู้น งานอยู่นะก็ไม่รู้งานอะไรเนาะ ก็ วชิราลงกรณ์แดม เขื่อนวชิราลงกรณ์นะทุกคน สวยจัดเลย เดี๋ยว แวะขึ้นไปข้างบนไปถ่ายรูปกัน ถึงแล้วนะทุกคน บนสันเขื่อนนะครับ วชิราลงกรณ์นะครับ โหมีลิงด้วย ดู มีลิงด้วย <laughs> มีลิงด้วย เขาบอกห้ามปีนห้ามนั่ง โอ้สันเขื่อนสวยจัดเลยว่ะทุกคน <laughs> มันจะเอาเว้ย <laughs> คนดูความซนของมัน มันรอด มันเอากาแฟ เพื่อนผมไปกินเนี่ยดูไม่หลับแน่คืนเนี้ย ดูมัน ซนจริงๆ แหม โอเค
ถึงสุดทางห้วยน้ำแพก็มึงก็ทางแยกเลี้ยวขวา
โอเค โอเคอ่ะ โอเคโอเค เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวเว้ย
เจอกันแฟนเจอกัน
อย่าแล้วเว้ยไปด้วยไม่ได้
ไปรับแยกกับเพื่อนแล้วนะครับ โลก